สามข้อเสียของไม้เซลฟี่แบบนี้ที่ยังไม่มีใครเคยบอกคุณ ข้อแรกเลย ตัวรีโมทที่เราคาดหวังว่ามันจะสามารถใช้งานได้นั้น มันอัดคลิปในแอป TikTok ไม่ได้จ้ะ อันนี้ใช้ได้เฉพาะฟังก์ชันกล้องในมือถือของเราเท่านั้น ต่อไปข้อเสียข้อที่สองด้วยความที่มันยาว ดูค่ะ โยกค่ะ ดังนั้นถ้าคาดหวังว่าจะอัดคลิปด้วยแอป TikTok ก็ต้องเลือกใช้ตัว สิบ วินาทีนะคะ กดตั้งเวลาก่อนอัดคลิป แบบนั้นก็จะพอช่วยได้ ต่อไปข้อเสียข้อที่สาม เวลาเราหุบขาตั้งกล้อง เราต้องตั้งใจหุบดีๆ ไม่งั้นถ้าเรากำไปปุ๊บนะคะ มันหนีบเนื้อเราทันทีค่ะ ไปดูข้อดีของมันกันบ้างค่ะว่ามันสามารถมาลบล้างข้อเสียที่มันนี้ได้ไหม ข้อดีข้อที่หนึ่งน้ำหนักมันเบามาก คุณน่าจะให้ถ่ายว่าระหว่างลัตเตอร์ซอยกล่องนี้ กับขาตั้งกล้องอันนี้ อันไหนหนักกว่ากัน เฉลยคือเท่ากันจ้ะทุกคน คือน้ำหนักเบามาก เท่ากับกล่องนมกล่องหนึ่งนะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าเอ้ยขาตั้งกล้องนี้มันหนักประมาณเท่าไหร่ไปหาซื้อลัตเตอร์ซอยมากล่องสามร้อยมิลลิลิตรเนี่ย แล้วลองจับดูว่าน้ำหนักประมาณเนี้ยเพื่อนๆโอเคไหม ซึ่งสำหรับครูนอร่านะ เอาให้เพื่อนที่เขาเคยมีขาตั้งกล้องที่เขาซื้อมาเป็นหลักพันนะคะเขามาจับนี่เขาบอกโอ้โหมันเบามากเลย เขาชอบอันนี้มาก ส่วนข้อดีต่อไปเนี่ยเวลาเราถ่ายคลิปรีวิวสินค้า ด้วยความที่ขามันอะมันอยู่ช่วงล่าง ดังนั้นเวลาเราถ่ายภาพในคลิปที่เราได้ไม่ติดขาตั้งกล้องเลย แบบนี้
สอดขาเข้าไป แล้วเวลาเราถ่ายคลิปวิดีโอตรงเนี้ยมันจะไม่เห็นขาตั้งกล้อง แต่ถ้าเป็นแบบอันใหญ่มันจะติดขาตั้งกล้องค่ะ เวลาเราถ่ายไปมันจะมองเห็นขาตั้งกล้องอยู่
ซึ่งหลังจากที่ครูรามาชั่งน้ำหนักกันแล้วนะคะ ถามว่าขาตั้งกล้องอันนี้ซื้อมาแล้วคุ้มไหม คุ้มค่ามาก เพราะว่าเวลาครูนอร่าออกไปข้างนอกกับลูกนะคะ ของสัมภาระเนี่ยมันก็หนักแล้วขาตั้งกล้องที่เราจะพกพาไว้บันทึกภาพต่างๆเนี่ย หรือว่าเราทำคลิปรีวิวต่างๆเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมีน้ำหนักเบา และสามารถพกพาได้ง่าย ซึ่งอันเนี้ย กระเป๋าใบเล็กแค่นี้ค่ะก็ใส่ได้ คืออันเนี้ยครูล่าพกไปทุกที่เลยนะคะ เวลาออกไปนอกสถานที่ ใครที่ชอบทำคอนเทนต์อยู่ข้างนอกนะคะ ต้องตัวนี้เลย ลดกดตะกร้าได้เลย